สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะพบกับผมเจสเกมครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเกม ragnarok poring merge นั่นเองนะครับ โดยตัวเกมนี้นะฮะ ก็จะเป็นการผสม Poring ครับผม เพื่อที่จะให้ได้ Poring ระดับตัวสูงๆฮะ เอาไว้ลงด่านนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูระบบตัวเกมกันดีกว่านะฮะ โดย ตัวเกมนี้นะครับผมก็จะมีอยู่2ส่วนด้วยกันนะฮะ ส่วนข้างบนก็จะเป็นการลงด่านไปเรื่อยครับผม มันก็จะต่อสู้ให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับผม ตอนนี้ Poring ของผมก็มีอยู่3ตัวครับ ส่วนการผสมนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะผสมให้ดูนะฮะว่าผสมยังไงนะฮะ ตารางด้านล่างนะครับก็จะเป็นPoring ที่เราจะผสมนะครับ เพื่อที่จะส่ง Poring เนี่ยขึ้นไปสู้ตรงนี้นะครับ ทางด้านบนนะฮะ เห็นวงกลมตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้เอาไว้สำหรับ กดเรียก Poring ครับ นี่ครับผม แล้วก็ เอา Poring มาผสมครับ ส่วนการผสม Poring นั้นนะฮะ จะต้องเอาระดับเดียวกันนะครับผม อย่างระดับ1นะฮะ ก็จะมาผสมกับระดับ1แบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็เอา2ผสมกับ2ครับ นี่แบบนี้นะครับ3ผสม3ขึ้นไปเรื่อยๆครับ จนถึงระดับ10เมื่อไหร่ มันก็จะเป็น Poring ที่สามารถเอาไปลงสู้ได้นะครับผม แล้วผมผสมให้ดูเลยแล้วกันนะ นี่ระดับ6ครับผม นี่ระดับ7ไป นี่ครับผม8 9ครับ เมื่อถึงระดับ10แล้วนะครับผม เอามาผสมกันมันก็จะเกิด นี่ครับผม Poring พิเศษครับ นี่ผมได้เป็น Merchant ครับ นี่ เราก็จะส่ง Poring นี้ลงต่อสู้ได้นะครับผม นี่ ส่วนด้านล่างก็จะเป็น skill ของเขานะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างก็ ลองไปอ่านดูกันได้นะครับ เวลาลงสู้นะครับผม กดที่ตรงนี้ฮะ นี่ครับผม เราก็จะเลือกฮีโร่ลงมาลงสู้ได้แบบนี้นะครับ นี่เอาตัวนี้สมมติเอาตัวนี้ลงสู้นะครับ เอาตัวนี้ออกไปก่อนปุ๊บ แล้วก็กดบวกครับ นี่เอาตัวนี้ลงสู้ได้แบบนี้นะครับผม นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ อ๋อรับ quest ก่อนเลยแล้วกันฮะ นี่ เรามาดูตารางทางด้านล่างนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะ ไปที่โลกกันก่อนเลยครับ เรามาดูแผนที่โลกกันก่อนเลยนะครับ โลกมันก็จะเหมือนกับ หน้าต่างหลัก นะครับผมนี่ครับ จะสังเกตได้ว่ามีด่านค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะครับ นี่ครับ ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับผม ขอรับ quest ตรงนี้ก่อนนะฮะ นี่ ก็จะมีบอสโลก นะครับผม บอสโลกสู้กับบอสนะครับนี่ เราก็จะส่ง Poring ที่เรามีนะครับไปลงสู้กับบอสแล้วผมจะสู้ให้ดูนะฮะ พอเราสู้เสร็จเราก็จะได้ไอเทม ตามด้านล่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมสู้ให้ดูฮะ มันก็จะสู้ให้เราโดยอัตโนมัติครับผม แบบนี้เลยนะฮะ เจอกับตัวอะไรวะเนี่ยหมาป่าหรือเปล่า เอาละฮะตอนนี้ก็สู้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะได้ไอเทม ตามที่มันบอกเลยนะครับ นี่แบบนี้นะครับผม กดปิดไปฮะ ในส่วนต่อมาครับผมก็จะเป็น Infinite Tower นะฮะก็จะเป็นการสู้ไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม แรกๆก็ยังง่ายอยู่ฮะเดี๋ยวด่านหลังๆนี่โคตรจะยากเลยครับผมเดี๋ยวผมจะต่อสู้ให้ดูฮะ นี่ครับผม ก็จะมี monster ส่งออกมาตาม wave เรื่อยๆนะครับนี่ wave 2แล้วฮะ นี่ โดยส่วนของตรงนี้นะครับก็สามารถเข้ามาฟาร์มของกันได้นะครับผม ของฟาร์มตรงนี้เนี่ยเราเอาไปอัปเกรดตัว Poring ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ อัปเกรดให้ดูนะฮะ ขอบอกก่อนเลยว่าเกมนี้เนี่ยมันมีอะไรให้ทำเนี่ยค่อนข้างที่จะ เยอะมากๆเลยทีเดียวครับมี ระบบกิลเร็วๆนี้ครับผมเร็วๆนี้แต่มีแน่นอนนะฮะระบบเพื่อน เพิ่มเพื่อนได้ด้วยนะครับผม แล้วก็ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็น รางวัล quest ต่างๆนะครับผม นี่รางวัล quest ต่างๆแรกๆนี่แจกเพชรค่อนข้างที่จะเยอะฮะ แบบรับได้เรื่อยๆอ่ะ รับได้เรื่อยๆเลยจริงๆส่วนทางช่องต่อมานะครับผม นี่ครับแสวงหานี่แมทฮีโร่ก็มีด้วยนะแต่ผมยังไม่เปิดฮะคาดว่าอาจจะต้องเลเวลเยอะกว่านี้นะครับผม นี่ถัดมาช่องต่อมาครับผมแสวงหานะครับแสวงหาตรงนี้ มันก็จะเหมือนกับ อะไรอ่ะ ถ้าจะเรียกเป็นเกมทั่วไปก็เหมือนกับสุ่มกาชานะฮะแต่อันนี้มันไม่ใช่นะครับผม ตรงนี้ ถ้าเรา ไม่ต้องการตัวละคร2ตัวนี้นะครับเราก็สามารถกดเปลี่ยนแปลงได้นะครับตรงนี้นะครับผม ปึ๊บ ใช่ปึ๊บ นี่ครับผม ถ้าเราไม่ต้องการอีกก็กดไปอีกครับ สมมติผมต้องการที่จะเอาเนี่ยครับนี่โอบารอนนะครับผมมันน่าที่จะหายากครับผมนี่ออกลอดอย่างเงี้ยครับ เรากดแสวงหาเลยครับแต่แสวงหาตรงนี้ก็แล้วแต่ดวงด้วยนะ ดวงของแต่ละคนด้วยนะว่า จะได้หรือเปล่าครับเดี๋ยวผมแสวงหาเลยแล้วกัน แสวงหาไม่สำเร็จครับต่อไปเลย มันก็จะให้แสวงหาฟรีเนี่ย3 ครั้ง นี่ ตามสเต็ปเลยผมละโคตรเกลือเลยว่ะ <laughs> ขอแสวงหาล่างต่อครับเผื่อจะได้ฮะ โอ้โห ต่อไปฮะ โอ้โห ไม่สำเร็จเลยว่ะ แต่ถ้าเกิดจะแสวงหาทันทีคุณก็ต้องลงทุนเพชรครับผมอยากได้ตัวนี้ใช่ไหมก็ 3,000 เพชรครับอยากได้ตัวนี้บารอนใช่ไหมก็ 6,000 เพชรครับผม ก็เปกันได้นะฮะถัดต่อมานะครับผมก็จะเป็นฮีโร่นะครับนี่ ฮีโร่ตรงนี้นะครับ หน้าต่างตรงนี้ก็จะเป็นการอัปเกรดฮีโร่ของเรานะครับผมนี่ฮีโร่ Poring นะฮะแล้วก็อัปเกรดโดยการนี่ครับผม level up level ก่อนนะครับนี่ ทางด้านขวามือตรงนี้เลยนะครับ นี่ อัพไปเรื่อยๆครับผม นี่ ส่วนด้านบนก็ยังคงสู้ไปอัตโนมัติฮะ เราก็อัพเลเวล ตัวที่เราส่งลงไปก่อนฮะตัวนี้เรายังไม่ได้ส่งลงไปก็อย่าเพิ่งไปอัพมันฮะ ยังมีอัปเกรดตรงนี้ได้ด้วยนะนี่ตรงนี้ครับผม นี่ครับ ตรงนี้ไออุปกรณ์ตรงนี้เนี่ยเราสามารถไปฟาร์มได้ทั้ง ตรง Infinite Tower หรือไม่ก็บอสนะครับผมก็จะได้ไออุปกรณ์เหล่านี้มา แล้วก็มาเพิ่มพลังให้กับ Poring ของเรานะฮะนี่ประมาณนี้เลยนะครับ อัพไป นี่ครับ อัพไปอัพพลังไปฮะ ยังไม่พอครับผมตรงในส่วนของ Poring ตรงนี้ยังมีการอัพอีกครับอัพได้อีกนะฮะนี่ครับอย่างเช่นอันนี้ก็คือ summon Poring level 1เพิ่มเติมเมื่อทำการ summon เมื่อทำการผสมอะครับ เมื่อทำการผสมเนี้ยก็อัพไป นี่ครับ อัพไปเรื่อยๆมีอะไรอัพก็อัพไปฮะส่วนตรงสมุดคู่มือนะครับผมก็จะเป็น เขาก็จะบอกว่าตัวไหนที่เรามีแล้วบ้าง หรือยังไม่มี ประมาณนี้ครับซึ่ง การผสม Poring นั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าได้ Poring เสมอไปนะครับผม ได้เป็นตัวฮีโร่ demon ก็มีนะครับนี่อย่างเช่นผมได้ตัวนี้มาเป็นตัวแรกเลยนะฮะ นี่มีฮีโร่ระดับตำนานมีด้วยฮะนี่ครับผมโอ้โหเป็นไงครับ บาโฟเมต ผมว่าน่า <laughs> โอ้โหน่าจะได้ยากอะด้วยโอ้โหแดกคูล่าอย่างนี้ แหม โอ้อยากจะได้เลยครับ นี่ Poring ระดับตรงนงตำนานมีหมดครับนี่ครับผมเป็นไงฮะวันเดอร์ลือไป ก็ลองผสมกันดูนะฮะส่วนถัดต่อมานะครับผมก็จะเป็นผสาน ตารางผสมนั่นเองนะครับผม นี่ครับผสมไปเรื่อยๆฮะ ขอรับ quest ก่อนนะฮะ นี่ ตัวเกมนี้ขอบอกเลยว่าผมเล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้วรู้สึกว่ามันเพลินอะ มันเพลินมากเพลินมากจริงๆตรงนี้ก็กดรับทองได้นะนี่ตรงนี้ เนี่ยทองดูมีเป็นล้านอะแจกทีเป็นล้านนะครับ นี่เราก็เรียก Poring ลงมาฮะนี่มาผสมกันเรื่อยๆครับผม นี่ ก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวฮะ เล่นกันไป เพลินๆไป ส่วนถัดต่อมานะครับผมก็เป็นในส่วนของ lab นะฮะในส่วนของ lab ตรงนี้เราก็ลองอ่านดูนะครับอย่างเช่นด้านบนนะครับเพิ่มจำนวน Poring สูงสุดที่สามารถ summon ได้นะครับผมตอนนี้ผมอัพเป็น15แล้วครับตรงนี้ก็จะเป็นการเพิ่มการสร้าง Poring นะครับตรงนี้ผมเป็น11ใช่ไหม เนี่ยครับ เราเรียกมาทั้งหมดได้11เนี่ยครับเนี่ยเราเรียกมาทั้งหมดได้11ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ลองไปอัพดูยิ่งอัพเยอะเท่าไหร่ จำนวนการสร้าง Poring ตรงนี้นะครับก็จะยิ่งเยอะมากเท่านั้นนะครับผม ก็จะเรียก Poring ได้เยอะ นะฮะแลบการต่อสู้ตรงนี้ก็ยังมีอีกนะฮะมีให้อัพอีกนะครับผมอย่างเช่นเพิ่มพลังโจมตีของ Poring เนี่ยฮีโร่ Poring ตรงเนี้ย ก็อัพไปนะฮะเพิ่มพลังป้องกันเพิ่ม HP critical เพิ่มความเสียหายเยอะแยะไปหมดฮะ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของPoring นะครับผมฮีโร่ Poring ลองอ่านดูดีๆนะตรงนี้ก็จะเป็นเพิ่มพลังโจมตี ฮีโร่ demon นะฮะ นี่ครับผมในส่วนของ demon นี่มีเพิ่มความเสียหาย missile สนับสนุนด้วยนะนี่นะครับตรงนี้ missile มันก็จะเรียกออกมานะครับผมนี่แบบนี้นี่ครับผมเป็น missile ออกมาแบบนี้เลยนะฮะยิ่งอัพเยอะเท่าไหร่มันก็จะยิ่งแรงเท่านั้นนะฮะ ต่อไปนะครับผมก็เป็นในส่วนของป้อมปราการตรงนี้นะฮะ ผมขอเรียกในส่วนตรงนี้ว่า เป็นจุดสำหรับปั๊มตังนะสำหรับผมนะสำหรับผมอะตรงนี้ก็จะมี up level ด้วยนะยิ่ง up level มากเท่าไหร่นะครับผม เราก็จะยิ่งได้ตังค์เยอะเท่านั้นนะฮะ นี่ ก็ประมาณนี้เนี่ยรับรวบรวมทั้งหมดเลยเนี่ยดู ปึ๊บเนี่ย7 ล้านนะฮะผม ส่วนตรงนี้ที่ยังไม่เปิดเพราะว่า เลเวลเราอาจจะต้องเยอะกว่านี้นะฮะถึงจะเปิดนะครับผมซึ่งดูดิฮะ โอ้โหนี่จนเลเวล301นะฮะถึงจะเปิดด่านพีระมิด อันสุดท้ายหรือเปล่าวะเนี่ย เลเวลนี่โคตรเยอะนะครับผมโคตรเยอะเลยนะฮะส่วนตัวละครของเรานะครับผมจะเปลี่ยนไม่ได้เลยนะ จะเป็นผู้หญิงยิงธนูแบบนี้นะฮะ archer ตลอดเลยนะครับนี่แบบนี้ ตั้งแต่แรกเลยนะฮะ ก็จะมีการเปลี่ยน costume แต่อาจจะต้องแบบ เสียเงินหรือเปล่าตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะตรงนี้นะครับในส่วนของ costume นะฮะ ถัดต่อมานะครับผม ในส่วนของร้านค้านะฮะตรงนี้ก็ ลองไปดูแพ็คครับผมนี่แพ็คไหนแจ๋วๆก็อุดหนุน กันได้นะครับผม นี่แบบนี้นี่ Hero Crusader นะครับผมนี่เพชร 2,500 ไป ถ้าเอาโกก็5 ล้านอ่ะโอ้โห5,000 ล้านอ่ะ แล้วก็ได้หินเพิ่มพลังครับ2ประเภทอีก 5,000 ครับผมนี่คุ้มค่าเลยทีเดียวนี่เขาบอกเลยนะแหมคุ้มค่าเลย นี่สามารถซื้อได้1ครั้งเท่านั้นนะครับผมนี่89 บาทนะฮะแหมแพ็คนี้ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะส่วนตรงนี้นะครับผมนี่เลเวล500เลยแล้วยกกาด ทองอีกเท่าไหร่เนี่ยโอ้โห10 ล้านเลยนะ แพ็คนี้ก็279 บาทนะฮะ ใครสนใจก็ ไปกันได้นะครับผมนี่เติมสินค้ามีกล่องฟรีด้วยนะอย่าลืมเข้าไปรับกันนะฮะทุกวันนะครับผม แล้วก็มีโอ้โหสินค้าตัวละครนะฮะ นี่ ก็ลองเลือกเติมกันดูได้นะฮะ ยังไม่พอนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดู มันมีการอัพฮีโร่อีก นี่นะครับผมนี่อัพ skill มีการอัพ skill อีกนะฮะก็ลองเข้าไปอ่านดูนะฮะว่าตัวแต่ละตัวเนี่ย skill ของเขานี่มันเป็นยังไงนะครับผมอย่างเช่นตัวนี้ ใน 5 วินาทีนะครับผมรักษา HP ของพันธมิตรนะฮะในระยะเท่ากับ 7.5% นั่นเองนะครับผม ก็อัพไปเลยละกันนะฮะ นี่ส่วนไอ้ดอกไม้ตรงเนี้ยเราก็ไปฟาร์มกันได้นะครับผม ตรงนี้น่าจะฟาร์มได้ตรงด่านบอสหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับหรือไม่ก็ Infinite Tower นะครับผม ก็ลองไปอัพกันดูนะฮะนี่ แบบนี้เลยนะครับ นี่มีวิวัฒนาการด้วยนะ ผมลืมบอกไปมีวิวัฒนาการด้วยนะอัพดาวนะครับผมนี่อัพดาวนะฮะแต่ ถ้าจะอัพดาวนะครับ ถ้าจะวิวัฒนาการเนี่ย ก็ต้องเอาฮีโร่ตัวที่เหมือนกันนะครับอย่างเช่น ตัวนี้นะครับผมนี่ ชื่ออะไรนะ บองกันถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับผม จะต้องเอาตัวนี้เนี่ยมาผสมกันนะครับนี่แล้วก็วิวัฒนาการเราก็จะได้ดาวเพิ่มขึ้นนะครับนี่เป็นดาวม่วง แล้วก็ดาวเหลืองครับเพิ่มมาอัพดาวไปเรื่อยครับผม ดาวเต็มที่สูงสุดเนี่ยก็จะมีดาวม่วงแล้วก็ดาวเหลืองอีก3นะฮะอันนี้คือสูงสุดเลยนะครับผม นี่วิวัฒนาการ max นะฮะนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ของผมมีตัวนี้ทำอะไรได้บ้างวะเนี่ยตัวเนี้ย สร้างความเสียหายเท่ากับ 57.8% ครับผมของพลังสัตว์โจมตีใส่ศัตรูครับผมนี่ โอ้แจ่มเลยทีเดียวครับนี่แล้วยังมี passive ด้วยนะ นี่ passive แต่ถ้า อยากให้มี passive เนี่ย ก็ต้องอัพดาวนะครับผมวิวัฒนาการเรื่อยๆนะฮะ ก็จะเก่งขึ้นนั่นเองนะครับผม นี่ตัวเกมก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับนี่สำหรับด่านไหนที่ไม่ผ่านก็ อัพเลเวลไปนะครับอัพเลเวลหรือไม่ก็มาผสมพันธุ์โบลิ่ง Poring เรื่อยๆฮะถ้าดวงดีก็ได้ระดับตำนานไปแหมลงด่านกันยาวๆเลยฮะโอ้โหซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้เลยนะ แหมเพลินครับผมเกมนี้ครับผมว่าผ่านนะเกมนี้นะสำหรับผมนะผมให้ผ่านเลย นี่ครับมี login รายวงรายวันนี่ครับผมนี่แจกกันเน็ตๆครับผมนี่ครับผม แจกกันเน็ตๆ7 วันปุ๊บรับอะไรเนี่ยโอ้โหฮีโร่รับ Poring ระดับเก่งครับผมมีภารกงรายวันครับผมนี่ ภารกิจรายวงรายวันนะครับผมนี่7 วันได้เป็นนะฮะ Poring นักมวยเปล่าวะเนี่ย14 วัน21 วันนะครับผม เนี่ยสมมติเนี่ย Poring ที่มัน เหมือนกันแบบเนี้ยเราไปวิวัฒนาการได้นะเก่งขึ้นครับผมเนี่ย14 วันโหแจ๋วเลยเนี่ยอย่าลืม login นะครับผมอย่าลืมเข้ามา login กันด้วยนะฮะก็ใครที่ชอบเกมนี้นะครับผมก็สามารถเข้าไปโหลดกันได้นะครับกับเกมที่มีชื่อว่า Ragnarok Poring Merge นั่นเองนะครับเปิดให้บริการทั้ง iOS แล้วก็ Android แล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปละ